สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ DanianDays Channel นะครับ วันนี้แน่นอนว่ากลับมาพบกับบรรยากาศการเรียงรายของรองเท้าแบบนี้จะนำเอารองเท้ามารีวิวกันเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะเริ่มรายการก็ขอรบกวนนะครับคุณผู้ชมให้กดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดคอมเมนต์ต่างๆ ถ้าชื่นชอบนะครับ มีอะไรติชมสามารถพูดคุยกันได้เลย ให้กำลังใจกันก็ได้นะครับ วันนี้ผมจะเอารองเท้าอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจตอนนั้นผมนำเสนอเรื่องราวของ Air Jordan 1 นะครับ มาหลายๆรุ่นแล้ว คราวนี้ผมก็ยังต่อเนื่องกับการนำเอา Air Jordan 1 มาพูดคุยกันอีกรอบนึงนะครับ นี่แน่นอนว่าจะเป็น Air Jordan 1 เวอร์ชัน Mid นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่าช่วงหลังๆเนี่ยตั้งแต่ช่วงปีแบบ ปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตัว Air Jordan Mid ได้ออกมาหลากหลายสีมากเลยนะครับ เรียกว่าออกมาทำตีตลาดกันอย่างแบบโอ้โห สีสันให้เลือกมากมายเลยทีเดียว และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่เป็นสีที่เรียกว่ามีเรื่องราวความน่าสนใจก็คือสี Bred นั่นเอง หรือ Black Red นะครับ หลายๆท่านเนี่ยถ้าติดตามเรื่องราวของ Michael Jordan มาเนี่ยจะทราบดีว่าสีนี้เป็นสีแรกเลยของ Air Jordan 1 นะครับ ที่ถูกผลิตออกมาแล้วก็ให้ Michael Jordan เนี่ยสวมใส่ในช่วงที่เล่นให้กับ Chicago Bulls นะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกว่ามันมีกฎกติกาบางอย่างของทาง เอ็น บี เอ เนี่ยที่เขาบังคับว่าให้ต้องมีสีขาวสีอะไรต่างๆ ซึ่งตัวเนี้ยถือว่าออกมาแบบผิดระเบียบเลยนะครับ ทำให้ทุกครั้งที่ Michael Jordan ใส่สี Black Red ลงแข่งเนี่ยจะทำให้โดน เอ็น บี เอ ปรับนะครับ ซึ่งทาง Nike เองก็ใจป้ำนะครับ ยอมจ่ายทุกแมตช์ที่ Michael Jordan ใส่ และผลที่ตามมานะครับ ก็คือแฟนๆต่างคลั่งกันมากๆเลยที่จะหามาใส่บ้างนะครับ ทำให้ Air Jordan เนี่ยกลายเป็นรองเท้าที่ได้รับความนิยมแถวหน้าแทนที่ ซึ่งในช่วงเวลานั้นน่าจะเป็น Converse ที่เป็นเจ้าตลาดอยู่นะครับ ทำให้รองเท้า Nike เนี่ยกลายมาเป็นเบอร์ต้นๆ เป็นคู่แข่งสำคัญเลยนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมจนถึงปัจจุบันนี้มีรุ่น สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตามออกมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวรองเท้ารุ่นนี้กันนะครับ อย่างที่บอกครับมันเป็นรุ่น Mid นะฮะ รุ่น Mid ก็คือตัวข้อเนี่ยตัวอะไรต่างๆ รายละเอียดเนี่ยมันจะต่ำกว่าตัว High นะครับ หลายท่านอาจจะเห็นภาพไม่ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอา รองเท้าที่ผมมีอยู่เป็นตัว High เนี่ยมาเทียบกันให้ดูชัดๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของตัวเกม Royal นะครับ อันนี้จะเป็นตัว High นะครับ เห็นกันชัดๆนะครับ มาเทียบให้ดูเลยนะครับ นี่ จะเห็นได้ว่านะครับ ตัว High เนี่ยจะมีความสูงกว่านิดนึงนะครับ ในส่วนของข้อต่างๆ swoosh เอ่ยนะครับ ก็สูงกว่านิดหน่อยนะครับ เรียกว่าก็เป็นอีกหนึ่งรายละเอียดนะครับ ที่เป็นความแตกต่างระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับ และที่สำคัญเลยก็คือตัว ลิ้นรองเท้านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Nike Swoosh นะครับ ตัว High ส่วน ตัว Mid ก็จะเป็นโลโก้ Jumpman นะครับนี่ แล้วก็ ส่วนรายละเอียดต่างๆครับ หลายท่านบอกว่า ไม่ค่อยปลื้มคนที่เป็นแฟนแบบ sneakerhead ตัวจริงเลยของจอแดนนะครับ จะไม่ค่อยปลื้มกับตัว Jordan Mid รุ่นนี้เท่าไหร่ เพราะว่า เรื่องรายละเอียดเอ่ย detail เอ่ยหนังเอ่ยที่ใช้ต้องยอมรับว่าจากที่ผมจับจับลองจับจับดูก็ค่อนข้างต่างกันนะครับ ของตัว High เนี่ยจะมีความแบบ นุ่มกว่านะครับ เมื่อเวลาผ่านไปตัวนี้ก็จะแข็งๆหน่อย เดี๋ยวมี อีกรุ่นหนึ่งที่ให้เทียบดูกันชัดๆเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ตัว Jordan แปดห้า โอ จี นะครับ ก็ เรียกว่าเป็นอีก สีหนึ่งที่ใกล้เคียงกันเลยนะครับ อันนี้เป็น reverse Bred นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Bred ธรรมดานะครับ นี่ ให้เห็นความ สูงที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะเห็นได้ชัดว่าตรงนี้ โอเคนะครับ อีกหนึ่งจุดเลยที่ แตกต่างนะครับ คือถ้าตัว Bred Original เนี่ย จะส่วนตรงนี้จะเป็นสีดำนะครับ แต่อันนี้เป็น ลายคาดแดงออกมานะครับ ทำให้เกิดความแตกต่าง เพราะเอาจริงๆนะฮะถ้าถ้าจะให้เหมือนตัว Bred ที่เป็น โอ จี ในเรื่องของคู่สีทั้งหมดซะทีเดียวเนี่ย ผมว่าแฟนๆที่เป็นแบบแฟนพันธุ์แท้ของจอแดนน่าจะมีเคืองที่เขาแบบสะสมกันมาก่อนนะนะเขาน่าจะมีเคืองนะฮะ เพราะมีหลายๆรุ่นเหมือนกันที่เรียกว่า ทางตัว Jordan Mid เนี่ยออกมาทดแทนกับรุ่นที่เป็นแบบระดับท็อปนะครับ ไม่ว่าอย่างจะเป็นตัว Air Dior นะฮะที่เป็นสีเทา ทางตัว Mid เนี่ยตอนหลังก็ออกมาเช่นเดียวกันที่เป็นตัว Grey นะฮะ เรียกว่าออกมาสำหรับคนที่ซื้อตัวนั้นไม่มีปัญญาซื้อรุ่นนั้นก็ใส่รุ่นนี้แทนนะครับ หรือว่าจะเป็นสีชิคาโก้นะครับที่แบบตัว Original เนี่ยราคาไปไกลมากๆแล้วนะครับ ซึ่งทางแบรนด์เนี่ยก็ออกมาเป็นแบบสองเวอร์ชั่นเลยนะครับ แบบตัว Mid นะครับที่แบบตัวด้านหลังจะเป็นสีขาวแล้วนอกนั้นก็จะเหมือนกับสีคู่สีของชิคาโก้เลยนะครับ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือตัวที่เป็น Black Toe นะครับ ตรงอื่นเนี่ยเหมือนสีชิคาโก้เลย แต่ว่าตรงนี้จะเป็นแบบสีดำนะครับ ก็เรียกว่า มีรายละเอียดที่แตกต่างปรับนิดปรับหน่อยนั่นเองนะครับ แต่ว่ายังไงเนี่ยแฟนๆสำหรับคนที่ชอบ Bred นะฮะ ผมมองว่าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกเลย ถ้าคุณมีงบไม่ถึงตัวรุ่น โอ จี นะครับ หรือว่าถ้าหาไซส์หาอะไรยากนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวทดแทนที่ดีทีเดียวนะครับ สำหรับใครที่ หาซื้อตอนนี้ก็เหมือนยังมีปล่อยปล่อยกันอยู่นะครับ ทั้งจากตัวร้าน retail เองนะครับ ราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับ เรียกว่าเอามาใส่ทดแทนตัว Bred Original กันได้เลยนะครับ รายละเอียดต่างๆ เรียกว่าก็สวยงามไม่แพ้กันนะครับ เป็นเชือกสีดำ ตัวหนังต่างๆนะครับ ตรงนี้ตัวโลโก้ปั๊มเป็น Jordan Wing นะครับ ก็ยังมีอยู่เช่นเดียวกัน ตัวตะเข็บเย็บอะไรต่างๆ ก็เก็บงานเนี้ยบนะครับ บอกเลยว่าแฟนๆ น่าจะถูกใจกันนะครับ อันนี้จะเป็นพื้นรองเท้านะครับ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับตัว Air Jordan Mid วันนี้ที่นำมาเสนอกันให้เห็นถึงความแตกต่างนะครับ ระหว่างตัว Mid กับตัว High ก็ให้เห็นเทียบกันให้เห็นชัดๆนะครับ ว่ารายละเอียดมันจะแตกต่างกันไป ถ้าอันนี้ถ้าเทียบกับตัว แปดห้า นะครับ ตัว High แปดห้า นะครับ ก็จะมีความแตกต่างรวมถึงตัว นี้นะครับที่เป็นตัว High โอ จี นะครับ ก็อันนี้จะเป็นสี Grey Royal นะครับ ก็มีความแตกต่างเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ ถ้าถูกใจนะครับ ก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาว่าคุณมีความคิดเห็นยังไงกับ Air Jordan Mid นะครับ ว่ามันสวยหรือว่ามันไม่สวยยังไงไม่ถูกใจยังไงนะครับ ลองมาแชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันหน่อยอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง เพราะเอาจริงๆผมก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะมีผมเนี่ยจะตัดสินใจซื้อตัว Mid อีกไหมนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแบบ ตัวเดียวที่ที่ตัดสินใจเอามารีวิวกันให้ชมกันเนี่ยแหละว่าให้เห็นความต่างนะฮะ ยังไงวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้าจะเอาเรื่องราวอะไรมานำเสนอ เอารองเท้าเจ๋งๆ รุ่นไหนมานำเสนอรอติดตามกันให้ดี วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ